สวัสดีค่ะ
เอาอิหยัง สวัสดีครับ
FC ถามมาหลายคนว่าแขกหลอดสิบวชบ่พะนะแล้วมีผู้ใดบวชแหน่พะนะ
บวชเก้าคน
ผู้ใดแหน่
ลูกหลานพยาการ หนึ่งในเก้า มี ผมนี่แหละครับ
เขาจะว่าบวชโดนๆเด้อว่าซั่น
15 วัน 15 วัน
ก็จะว่าเป็นหยังคือบ่เห็นแขกหลอดจักเทื่อในงาน
บ่ค่อยเลยผมสิลบกล้องเลยพี่น้อง บ่อยากออกสื่อไหม
ไปอยู่ไสมาบัดนี้
ก็อยู่เรือน แหน่ ไปเรียนนั่นเรียนนี่
คือว่าไปเกียกาดไปเกียกทางใด
บ่ได้ไปเกียกการไปหาขอขง
หมูเด้บัดนี้คือว่าไปหาหมู
นี่ได้หมู
เว้าดีๆ
มันก็หมู มื้อนี้มื้อสุดท้าย ที่จะเอาพอไป เมม แต่ว่าไปรับเมม งามๆสวยๆ
เขาบ่ให้ว่างาม
ขี้ไล่ขี้ไล่
เขาเจ้าบ่ให้ว่างาม นายกก็บ่ปานเขาเจ้าว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่
มื้อสุดท้ายเด้
รถแห่จักคันก่อ
เบิดเฮียบ่ฮู้ว่าจั่งใดไปนับ
ก็ได้ว่า18คัน กับกลองยาว แล้วก็ รำหน้าไฟอีก แล้วก็แสดงกิจกรรมอีก เล่นกับแก๊บ คุณแม่สุภาพว่าให้แขกหลอดเล่นกับแก๊บ แทนพ่อ ว่ากับแก๊บอยู่ไสบัดนี้
คือแม่เก็บไว้
เอาไปให้แม่แล้วแม่นบ่
เพราะว่าเพิ่นเก็บไว้ยามนั้นสิไป เอาไปทำให้เลาไปนั่นไปไถเอา
ให้เพิ่นสวดก่อนสวด
แต่ว่าแขกหลอด แต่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 
อิหยัง
แต่แต่แต่ลำเพิ่นนี่
เฮ็ดหยัง
เล่นไม้กับแก๊บแล้วนะ
ปานเฮ็ดเป็น
ถ้าเบิ่ง บ่เป็นก็สิเรียนก็สิเฮ็ดอยู่หั่น
คุณแม่สุภาพว่าให้ไปดลบันดาลใจแขกหลอด ให้เลาเฮ็ดให้ได้พะนะ มันมีผู้ใดสืบทอดเด้
แต่ว่า เสียใจสูญเสียอันยิ่งใหญ่เลยครั้งยิ่งใหญ่
ไห้จักเที่ยบ่นี่
ว่าหมดน้ำตาแล้วให้อยู่โรงพยาบาล
หมดน้ำตาจั่งใด
มื้อไปเอาศพ ให้บักคักเลย
เขาเจ้าว่า อั่น ตอน เล่าประวัติสิ ผู้ใดสิกลั้นน้ำตาได้เพิ่นว่า เก่งเติบเดะคัน กลั้นนี่ คือจั่งมันเป็นความฝันนี่แหละเนาะ เพราะว่าเลาบ่ได้ เราก็บ่ค่อยได้สุงสิงกับเพิ่นปานใดดอก แต่ว่าเลาก็บ่ค่อยได้มานอนบ้านบัดนี้ แต่ว่ามันไปแบบ กะทันหันแบบตั้งตัวบ่ได้จั่งซี้แหม พูดถึงว่าก็บ่ได้สนิทเลาปานใด ก็บ่ได้แบบว่าลึงแก่นเลาคือจั่งคุณแม่สุภาพเดะ เพราะว่าพ่อบ่ค่อยได้เว้ากับแม่คือแม่ปานใด แต่ก็เสียใจที่ว่าเพิ่นไปเร็ว ไปแบบบ่ได้สั่งไผ
ผมนี่ที่เวลาไปจุดบั้งไฟตะกี้ผมไปล้างไฟเลาเทื่อละห้าบั้งหกบั้ง ไฟขึ้นสูงๆเสียบๆอยู่ โอ้ย ฮ้องบักแฮงนี่ บ่คือผู้อื่นเด้ ผู้อื่นเชียร์ไฟยังธรรมดาเลย อันนี้เลาสิกั้นฮ้อง โอ้ บักขี้สุดโตดเลย แบบสะใจบักคัก
บ่กั้นคือจั่งพ่อเลิน พ่อเลินบัดมักเล่นมวยติบัดนี้ กั้นจั่งซั้นล่ะบัดนี้ล้มเป้งลง เชียร์คักเชียร์แหน่จนกั้น สิบวชแล้วก็ลดละทุกอย่าง
ผู้คุมหัวไปแล้วครับ ผู้บารมีครองคุมหัวไว้ คือว่าพอ บารมีเราบ่ธรรมดาเด้
เพิ่นว่า เขาเจ้าว่าเพิ่นห่วงเจ้าของหั้นน่ะ เจ้าของบ่มีคือหมู่ เจ้าของก็ตั้งใจเอาแหน่ อิหยังก็ได้
ห่วงแล้ว เวลาไปเยี่ยมลาว ลาวปากบ่ได้ ลาวดิ้นบ่ได้ หัวใจลาวสะบัดอยู่
มันคือเต่าแท้ โกนหัวเอาแล้วมันคือเต่าแท้
ต้องนี่
ขอโขงบวชบ่เนี่ย ฮะ บ่บวช เอาคือว่าสิมาบวช
นี่ว่าคือเต่าปลาไหล ตัดหัวออกปลาไหล
ยังคือเฮ็ดใส่เวียงซั่น
แต่ว่าเว้าบ่ออก แต่ว่าเราไปเบิ่งนี่เนาะ การทรมานพ่อ จะเป็นเวรเป็นกรรมอิหยังของพ่อ จะป่วยอยู่ จักใส่อิหยังแหน่ พะรุงพะรังเต็ม คนล้มลงแล้ว แต่ว่าจักโรคมันพี่น้อง ล้มแล้วออกมา โอ้ย แข็งแรงแข็งแรงอยู่ก็บ่เป็นหยัง พอล้มลงทีเดียวแหละ
คลิปสุดท้ายลาว ที่ลาวขึ้นเวทีนั่น ลาวไปกับป๋า อัน เลาหยังก็ ลาวกับพ่อใหญ่เฉยเนาะ ลาวยังดีๆ อยู่ เอา ผู้ใดก็เห็นคลิปนั้น ผู้ใดก็ไห้นำ
ผมเลยว่าจะเป็นเวรเป็นกรรมของพ่อข่อยหยังเวลา ตอนป่วยคือ เป็นตาทรมาน คือบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนอยู่ในโรงพยาบาล
เพิ่นบ่ให้ถ่าย
คือพ่อทรมานนี่
มันเป็นภาพอันนี้
หนึ่ง เลาบวมแล้วก็ เลาเว้าบ่ได้ มื้อก่อนสิตายนี่เฮ็ดขึ้นมาสู้อยู่เดะ คือสู้
เลาเป็นคนใจแข็งอยู่เนาะ
แม่นสู้ผู้ใดเว้าอิหยังก็รู้สึกเบิดก่อนมื้อสิตาย
เข้มแข็ง
แต่ว่ามื้อตาย ตายเวลา 13:03 น.หรือว่า133
เลข13มันก็บ่ดีมันเป็นเลขผี
แล้วเราเกิดวันอาทิตย์เด้
เลาดันบ่ฮอดวันเกิดเลย
เราตายวันอาทิตย์เด้ ตายวันอาทิตย์แต่ว่าซึ่งผมเกิดวันอาทิตย์
เขาเจ้าว่าเพิ่นอาจสิมาเกิดเป็นลูกผู้ใดผู้หนึ่ง
เราคือมาเรียกตายมื้อวันอาทิตย์ไปแล้ว
เพิ่นสิเรียกได้
จักแล้ว มื้อวันเกิดของอ้ายไหม
โอ้ บ่เกี่ยว
เอาอ้ายเกิดวันอาทิตย์ไหม
ก่อนสิบวชน่ะให้ลดละเลิก
เออก็
บ่แม่นว่าสิมาสูนติงนิ่งติงนิ่ง
นี่
งึดหลาย ลักสูบยาหมดจัก ซองละบุมื้อนี้ ถูกกินยาสูบอยู่นี่
ลูกสี่คนให้เงินกันอยู่มือไปเอาศพ ไปก็เห็นแต่เป็นนางลำพันธ์ บัดนี้ ก็สินั่น ตึกนั่น โควิดเข้ามาโอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ พยาบาลก็ติด
นี่ล่ะเลาบ่มีกำลังใจญ้อนว่า ลูกหลานญาติบ่มาข้างข้างเพราะว่าหยังตอนเลาป่วยมันเป็นโควิดค่ะพี่น้องคือไผก็เยี่ยมบ่ได้จั่งซี้เนาะตอนนั้นเนาะบัดนี้เลาก็สิมีความแบบว่า ซึมเศร้าแหน่ หันไปทางใดก็บ่มีไทเจ้าของจั่งซี้ มันก็เลยเกิดการแบบว่าอันนี้ ล้มเร็ว นี่ ไปกินข้าววันนี้กินกับอันนี้
ทอดแล้ว
เอาไปทอดเนี่ยไป นี่ไปกิน ทอดถุงนึงเอาถุงนึงใส่ตู้เย็นไว้แต่อันนี้ก็แบ่งไป กินบ่นี่
กิน
กินไปเฮ็ดไป
ผู้ใดเอาแก๊สไป
เอาเขาเจ้าก็เอาถังแก๊สไปซอยงานนั่นดิ
คือ ต้องบอกเจ้าของอยู่เนาะ
ว่าเอาไฟอันพ่อเกียรติแล้วมาเอานะ เพิ่นถามอยู่ว่ามีถังแก๊สบ่ ก็เลยบอกเพิ่นมาเอา ไปเร็วๆสิได้ออกไปกินข้าว
ไปทอดไส้ทอดปุ่นบ่
เอาไปทอดพุ่นก็ได้เอาไปถุงนึง
อ๋อซึ่งนี่แหละพี่น้อง ยังเดี๋ยวจังนั้นก็ไปบวชแล้วไปพ่อกัน
บวชจักโมง
บ่ฮู้จักคือกันเพอบ่ทันถามเพิ่น เดี๋ยวนี้จักหน่อยมื้อนั้นก็สิอาบน้ำมื้อบวชนำกันก็สิอาบน้ำโกนหัวแล้ว
อาบไปนี่เจ้าของอาบไป
อาบแล้ว
อาบตินี่
ฮ้วนแล้ว
อันนั้นสิใส่ไปหยังกำไรนั่น
ซึ่งบวช15มื้อนี่
เอาใส่ไปหยังกำไรนั่น ตั้งใจเอาอุทิศส่วนกุศลให้พ่อสิ่งใดที่นั่นก็เว้าเอาอธิษฐานเอาเจ้าของเคยอิหยังแหน่ เคยเว้าอิหยังแหน่
ก็สิภาวนา คือเอิ้น บ่เดินจงกรมดอกสินั่งภาวนาพุทโธเอา หรือว่านั่งสมาธิ
อยู่วัดใดนี่
อยู่วัดโนนอ้อมแก้วครับแม่นไปอยู่นำหลวงพ่อหนอมแต่ว่าท่านได้บอกเพิ่นนี่บัดนี้
เพิ่นรู้แล้ว
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเพราะว่าสิบวช15มื้อ ต้องอดต้องทน
เอา แม่เลาก็ฝากเงินมาเฮ็ดบุญนำอยู่เดะ
พี่ชีวิต
แม่ดาเลาฝากเงินมาเฮ็ดบุญเกาะชายผ้าเหลืองหนุ่มเอสหน่อยนะว่าซั่นว่าแม่ขอเกาะชายผ้าเหลืองหนุ่มเอสหน่อยนะ แล้วก็ฝากเงินมาเฮ็ดนำเฮ็ดบุญนำแล้วก็พี่สุวิทย์ก็ฝากเงินมานำ แล้วก็ แม่กิดกับอ้ายอนุกูลก็ฝากมานำแล้วก็ไอ้สันกับเมีย ก็ฝากมานำก็ เฮ็ดบุญนำแขกหลอดพร้อม อนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะ
สาธุ
ให้มันได้ตั้งใจให้มันได้
จังพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สิอยู่ในเป็นผู้ชายในเครื่องแบบด้วยบัดนี้
ก็สิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าเขาเจ้าอยากเห็นแขกหลอด
เป็นผู้ชายในเครื่องแบบสิบ่อีนี่บ่สิบ่อีนั่นเด้บัดนี้ สิอยู่ ถือได้ศีลกินได้เป็นโตเด้บัดนี้ เอาขอบบุญขอบคุณพี่น้อง
ไป
ครับ บวชกันจังเว้ากัน สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ